สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life ดิฉันขวัญชนก สุวรรณค่ะ หัวข้อในวันนี้ดาวิดกษัตริย์แห่งอิสราเอลค่ะ อยู่ในพระธรรม 2 ซามูเอล บทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 ค่ะ
2 ซามูเอลบทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึง 10
อิสราเอลทุกเผ่าก็มาหาดาวิดที่เมืองเฮโบรน ทูลว่า ดูเถิด พวกข้าพระบาทเป็นกระดูกและเนื้อของฝ่าพระบาท ในอดีตเมื่อซาอูลทรงเป็นพระราชาเหนือเหล่าข้าพระบาท ฝ่าพระบาททรงเป็นผู้นำอิสราเอลออกไปและเข้ามา และพระยาเวห์ตรัสแก่ฝ่าพระบาทว่า เจ้าจะดูแลอิสราเอลประชากรของเราอย่างผู้เลี้ยงแกะ และเจ้าจะเป็นผู้ปกครองเหนืออิสราเอล ดังนั้นพวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของอิสราเอลก็มาเฝ้าพระราชาที่เมืองเฮโบรน และพระราชาดาวิดทรงทำพันธสัญญากับพวกเขาที่เมืองเฮโบรน เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และพวกเขาก็เจิมดาวิดให้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอล ดาวิดมีพระชนมายุ 30 พรรษา เมื่อทรงเริ่มเป็นกษัตริย์ และพระองค์ทรงครองราชย์อยู่ 40 ปี ทรงครองราชย์อยู่เหนือยูดาห์ที่เฮโบรน 7 ปี 6 เดือน และที่กรุงเยรูซาเล็ม ทรงครองราชย์เหนืออิสราเอลและยูดาห์อีก 33 ปี พระราชาและคนของพระองค์ไปเยรูซาเล็ม ต่อสู้กับคนเยบูส ชาวแผ่นดินนั้นกล่าวกับดาวิดว่า เจ้าเข้ามาที่นี่ไม่ได้ เพราะคนตาบอดและคนง่อยก็จะป้องกันไว้ได้ ด้วยคิดว่าดาวิดเข้ามาที่นี่ไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ดาวิดทรงยึดซีโยนที่กำบังเข้มแข็งได้ ซึ่งก็คือเมืองของดาวิด ในวันนั้นดาวิดตรัสว่า ใครจะโจมตีคนเยบูส ก็ให้ผู้นั้นไปตามรางน้ำ ไปสู้คนง่อยและคนตาบอด ผู้ซึ่งจิตใจของดาวิดเกลียดชัง เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงพูดว่า อย่าให้คนตาบอดและคนง่อยเข้ามาในพระนิเวศ ดาวิดก็ประทับอยู่ในที่กำบังเข้มแข็ง และเรียกที่นั้นว่าเมืองของดาวิด และดาวิดทรงขยายเมืองให้กว้างออกไป ตั้งแต่แนวกั้นดินเข้าไปข้างใน และดาวิดทรงเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพสถิตกับพระองค์
จากพระธรรมที่ได้อ่านไปนะคะตอนนี้เราเห็นว่าดาวิดนะคะจะได้รับการ เจิมตั้งให้เป็นกษัตริย์นะคะของอิสราเอลผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่ในอิสราเอลก็ได้มาหาดาวิดที่เมืองเฮโบรนนะคะแล้วก็ดาวิดเนี่ยได้ทำพันธสัญญากับเขาจำเพาะพระพักตร์พระเจ้านะคะและพวกเขาก็เจิมดาวิดให้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลค่ะ ในตอนนี้เราจะเห็นว่าชีวิตของดาวิดได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้านะคะตัวของเขาเองก็เจริญยิ่งขึ้นเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเขานะคะเราจะเห็นว่า จากชีวิตของดาวิดนะคะเขาได้รับการดูแลที่มาจากพระเจ้า ในตอนที่เขาอายุเพียง15ปีซามูเอลนะคะได้ไปเจิมตั้งเขาให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลนะคะในพระธรรม1ซามูเอลบทที่16ค่ะแต่ว่าพระเจ้าก็ใช้เวลาอีก15ปีนะคะในการที่ เตรียมพร้อมให้กับชีวิตของเขาเองนะคะที่จะพร้อมสำหรับบทบาทของการเป็นกษัตริย์ของชาวอิสราเอลดาวิดได้รับการฝึกฝนทั้งฝ่ายร่างกาย แล้วก็ฝ่ายจิตใจ ที่เข้มแข็งรวมไปถึงเรื่องของฝ่ายจิตวิญญาณเราจะเห็นได้ว่าตลอด15ปีของดาวิดเขาไม่ได้ละทิ้งพระเจ้าหรือว่าเขาไม่ได้ต่อว่าพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่ดาวิดได้ทำให้เป็นแบบอย่างในชีวิตของเราก็คือเขาพึ่งพาพระเจ้าไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ ของชีวิตที่รู้สึกย่ำแย่หรือว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่มีความชื่นชมยินดี ก็ตามเขาคิดถึงแล้วก็ระลึกถึงพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอนะคะ แน่นอนว่า เราดำเนินชีวิตอยู่ในร่างกายของมนุษย์แล้วก็ เราต่อสู้กับเนื้อหนังของเราเองเราต่อสู้กับ มารซาตานที่คอยที่จะมาจ้องเอาชีวิตของเรา เราอาจจะไม่ได้ต่อสู้เหมือนกับที่ดาวิดกำลังต่อสู้อยู่ เราอาจจะไม่ได้ถูกคนตามไล่ล่าเอาชีวิตแต่ณเวลานี้เรากำลังต่อสู้กับมารซาตานอยู่ ซาตานเตรียมพร้อมสำหรับ การทำสงครามในเรื่องของฝ่ายจิตวิญญาณของเรา มารซาตานต้องการที่จะ จับความคิดของเราให้เป็นเฉลยก็คือให้อยู่ภายใต้การ ถูกครอบงำของซาตานของมันเองนะคะ สิ่งหนึ่งที่สามารถที่ทำให้เราหลุดออกมาได้ก็คือการที่เราพึ่งพาพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา ป้องกันตัวเราเองได้ก็คือ ขอการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าที่จะไม่ให้เราเข้าไปสู่การทดลองนั้นนะคะ หลายต่อหลายครั้งเนี่ยเมื่อเราจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าหลายครั้งที่เราถูกจำกัด โดย มารซาตานใส่ความคิดให้กับเราว่าเราไม่สามารถที่จะประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าออกไปได้เพราะว่าเราเป็นคนที่พูดไม่เก่งเราเป็นคนที่พูดไม่คล่องแคล่วเราเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะพูดแต่พี่น้องที่รัก การที่เราทำพันธกิจหรือว่าเราประกาศเรื่องราวของพระเจ้า พระเจ้าไม่ต้องการความเก่งพระเจ้าไม่ต้องการ คำพูดแต่ว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะใช้ตัวของคุณในการที่จะเป็นเครื่องมือให้กับพระเจ้า ได้ใช้การ ได้ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ผ่านทางตัวของเราเพียงแค่เรามีความกล้าหาญกล้าที่จะพูดออกไปถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่เราไม่รู้จักหรือว่าไม่คุ้นเคยเขาอาจจะเป็นคนที่นั่งอยู่บนรถเมล์คนที่นั่งอยู่ข้างๆเราหรือว่าคนที่เราเจอบนรถไฟฟ้า ก่อนที่เราจะพูดเรื่องราวของพระเจ้าก่อนที่เราจะก้าวออกจากบ้าน ทุกๆวันให้เราอธิษฐานว่าขอให้วันนี้เป็นวันที่เราจะสามารถที่จะเอาชนะความกลัวของตัวเองเอาชนะความคิดที่ถูกครอบงำต่างๆให้เรามีความกล้าหาญและพึ่งพาพระเจ้าขอให้พระเจ้าส่งคนมาเพื่อที่เราจะสามารถที่จะประกาศเรื่องราวของพระองค์ออกไปได้ แน่นอนว่าพระเจ้าจะ ใช้ตัวของเราเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือที่นำข่าวประเสริฐและก็พระกิตติคุณไปถึงคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าอีกมากมาย เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราต้องเผชิญกับ สงครามฝ่ายจิตวิญญาณหรือว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอ่อนแอ ขาดกำลังหรือว่าเรากำลัง รู้สึกว่าตัวของเรากำลังถูกมารซาตานล่อลวงหรือว่า ถูกทดลองอยู่ ขอให้เราที่จะ หยุดเดิน แล้วก็อธิษฐานใช้เวลาอยู่กับพระเจ้า ตราบใดที่เรายังวุ่นวายอยู่กับ ความกลัววุ่นวายอยู่กับความคิดต่างๆและเรายังเดินหน้าต่อไปโดยที่เราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางข้างหน้าจะมีพระเจ้าอยู่ด้วยไหมหรือว่าเรากำลังเดินอยู่คนเดียวเรากำลังฟันฝ่าสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตของเราอยู่คนเดียวให้เราเลือกที่จะหยุดเดินแล้วก็นั่งลงอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะประทานกำลังให้กับเราขอพระเจ้าที่ทรงโปรดที่จะอยู่เคียงข้างเรา แต่พี่น้องที่รักพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราตลอดทุกเวลาพระองค์ไม่เคยไปไหนเพียงแค่ว่าเราปิดหูปิดตาของเราไม่ยอมที่จะพูดกับพระองค์เราปิดปากของเราไม่กล้าที่จะอธิษฐานไม่กล้าที่จะพูดในสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ให้กับพระองค์เองขอให้เราเรียนรู้ที่จะ กลับมามีความ สัมพันธ์กับพระเจ้าที่แน่นแฟ้นอีกครั้งหนึ่งให้เรากล้าที่จะเข้ามาเผชิญหน้ากับพระเจ้า ให้เราถ่อมใจลงก้มศีรษะของเรา ที่จะบอกกับพระองค์ในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา และกล้าที่จะขอการช่วยเหลือจากพระองค์ขอกำลังที่มาจากพระเจ้าและเชื่อว่าจากหัวเข่าที่ไม่มีแรงหรือว่าจากขาที่ไม่ สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าพระเจ้าจะพยุงพระเจ้าจะจูงมือเราแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะข้ามผ่านการทดลองต่างๆไปได้ด้วยกำลังที่มาจากพระองค์เองขอให้พระคัมภีร์ ขอให้ข้อพระคัมภีร์ในวันนี้จะเป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้องทุกท่านค่ะ